ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
รายการภาษาฝรั่งเศส Dites-moi Tout ครั้งที่ 40
Dites-moi tout.
Bonjour à tous, vous allez bien? สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง หวังว่าคงจะสบายดีนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะติดตามรายการ Dites-moi Tout ของเรา ซึ่งเราจะพยายามนำภาษาฝรั่งเศสเพื่อการสื่อสาร ที่จะทำให้เราใช้ภาษาฝรั่งเศสที่ทันสมัย ที่เขาใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวัน เราได้พบกันมาหลายบทแล้วนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้ขึ้นบทใหม่คือ Leçon 15 เริ่มมาเมื่อครั้งที่แล้วคือ Verbe aimer แล้วก็พบบทสนทนาที่เกี่ยวกับการใช้สำนวนการโทรศัพท์ ซึ่งหวังว่าคงมีเวลาได้ทบทวนแล้ว เรามาฟังบทสนทนาที่พบกันมาเมื่อครั้งที่แล้วอีกครั้งหนึ่งค่ะ
J'aime, tu aimes, il aime.
Elle aime. Nous aimons, vous aimez, ils aiment.
Elles aiment.
J'aime, tu aimes, il aime, nous aimons, vous aimez, ils, elles aiment.
Gudule, Gaël et Guillaume.
Allô? C'est Guillaume?
Oui.
C'est Guillaume? Gudule est là?
Je crois bien, oui.
Tu peux lui demander si elle va à la piscine?
Je vais te la passer. Tu pourras le lui demander toi-même. Gudule, c'est pour toi.
C'est qui?
C'est Gaël.
Allô Gaël, tu es encore chez toi? Mais tu ne seras jamais à la piscine à 10 heures.
Je serai juste un peu en retard.
Moi, je pars tout de suite et j'ai plein de choses à te demander.
Moi aussi. Je serai là dans une demi-heure. À tout à l'heure.
Tu n'as pas vu Gontran?
Non, il est là?
Ben, il vient juste de partir.
Oh, je voulais absolument le voir.
Il fallait arriver plus tôt. Tu as vu là-bas? Il y a notre prof de maths.
Oh, ça va avec ton prof de maths. D'ailleurs, il n'est pas tout seul.
Mais si.
Mais non, il est avec la nouvelle prof d'anglais.
Elle est vraiment moche. Tu as vu ses jambes?
Mais il l'aime, c'est évident.
Je ne te crois pas. Il ne l'aime pas. Il ne peut pas l'aimer.
Attention, les voilà.
Alors, Gudule, on ne va pas à l'eau?
Mais si, mais si.
Pourquoi tu es toute rouge? Toi, tu l'aimes, le prof de maths.
Mais non, pourquoi?
ท่านผู้ฟังคะได้ให้ข้อสังเกตการใช้ภาษาไว้ในหน้า 97 ข้างล่างสุดนะคะ มีสิ่งที่น่าสนใจคือ verbe falloir เราจะกระจายเฉพาะ il เท่านั้น เราเคยพบ il faut กันมาบ้างแล้ว เรียกว่าเป็น verbe impersonnel คือไม่ใช่บุคคล คือ il ไม่ได้แทนเขา verbe falloir แปลว่าต้องจำเป็นต้อง ได้ให้ในตรงต่างๆกันนะคะดูทีละทางด้านซ้ายไปทางด้านขวา Il faut partir เป็น temps présent Il a fallu เป็น temps passé composé Il faudra เป็น futur Il faudrait เป็น conditionnel ซึ่งใช้ในสำนวนสุภาพ นี่ก็มีในตารางข้างล่างสุดเลยเป็นการแสดงให้เห็นการใช้ศัพท์สำนวนที่เกี่ยวกับครู หรือว่าการสอนการเรียนกับวิชาต่างๆ ให้ไว้ un prof de หรือว่า un professeur de เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยวิชาที่ครูสอน หรือจะใช้คำว่า un cours คือวิชานั้นๆ เหมือนกับภาษาอังกฤษที่เรียกว่า course คำว่า les mathématiques แปลว่าคณิตศาสตร์ เขามักจะเรียกกันสั้นๆว่า les maths les maths เรามาดูด้วยกันนะคะ un prof de maths ครูคณิตศาสตร์ un prof de français ครูภาษาฝรั่งเศส un prof de Thai ครูภาษาไทย un prof d'anglais ครูภาษาอังกฤษ un prof d'histoire ครูประวัติศาสตร์ คือครูที่สอนวิชานั้นๆ นี่ถ้าหากว่าหมายถึงคอร์สในวิชานั้นเหมือนกันไม่มีผิดเลยนะคะนั่นก็เป็นศัพท์สำนวนที่เราพบเกี่ยวกับเรื่องราวของการใช้ว่าครูหรือว่าวิชานั้นๆ อย่าลืมว่าเรามีคำว่า de แล้วก็ตามมาด้วยวิชา ทีนี้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ภาษาใน dialogue ที่เราพบมานั้นเกรกอร์ก็มีข้อสงสัยอยู่บางประการ ซึ่งเขาก็ขอคำอธิบายจากครู เราก็จะได้เข้าใจไปด้วยนะคะ
Explication.
Juste, juste un peu en retard.
Gaëlle sera en retard à la piscine. Mais pas beaucoup, juste un peu. Et quand elle arrive, Gontran vient de partir. Il n'y a pas longtemps. Il y a juste 5 minutes. Il vient juste de partir.
Moi, je viens juste d'arriver.
Et moi, je suis arrivée juste un peu avant vous.
เกรกอร์ผู้เป็นลูกศิษย์ก็มีข้อข้องใจในการใช้คำว่า juste ครูจึงอธิบายว่ากาแอลนั้นมาถึงสระว่ายน้ำช้าไปสักนิดหนึ่ง Gaëlle sera en retard à la piscine แต่ก็ไม่นานเกินไป คือไม่ช้าไม่สายเกินไป Mais pas beaucoup ช้าไปนิดเดียวเอง juste un peu แล้วก็อธิบายต่อไปอีกว่า เมื่อเธอมาถึง quand elle arrive Gontran ก็เพิ่งออกไป Gontran vient de partir. Il n'y a pas longtemps ก็ไม่นานนัก แล้วครูก็ให้คำแทนด้วยคำว่า juste Il y a juste 5 minutes และให้ตัวอย่างอีกว่า เขาเพิ่งจะออกไปเดี๋ยวนี้เอง Il vient juste de partir. Il vient juste de partir. ท่านผู้ฟังก็คงจะใช้ juste ได้นะคะ หัดพูดว่า Il vient juste de partir ลูกศิษย์เข้าใจถึงการใช้ juste จึงลองใช้บ้าง Moi, je viens juste d'arriver. ผมเองก็เพิ่งมาถึงเดี๋ยวเดียวนี้เอง juste เหมือนกับ just ของภาษาอังกฤษเองนะคะ ครูก็บอกว่า ครูเองก็เพิ่งมาถึงก่อนหน้าลูกศิษย์เดี๋ยวเดียวเท่านั้น Et moi, je suis arrivé juste un peu avant vous.
Juste, juste un peu en retard.
Gaëlle sera en retard à la piscine. Mais pas beaucoup, juste un peu. Et quand elle arrive, Gontran vient de partir. Il n'y a pas longtemps. Il y a juste 5 minutes. Il vient juste de partir.
Moi, je viens juste d'arriver.
Et moi, je suis arrivée juste un peu avant vous.
ดังนั้นคำว่า juste หมายถึงว่าตอนนี้เองเดี๋ยวเดียวนี้เองนะคะเกรกอร์ก็ยังมีความคับข้องใจเรื่องของการใช้คำว่า évident ขอให้สังเกตการใช้ในท้ายหน้า 98 ค่ะ ตัวแรกเราพบกันมาแล้วนะคะ juste ส่วนคำว่า évident เราจะพบบ่อยมากในรูปของ c'est évident c'est évident มีความหมายใกล้เคียงกันกับ ça se voit ça se voit ถ้าหากว่าแปลตามตัวคือที่เห็นได้เห็นเด่นชัด คือมีการแสดงออกให้เห็นนะคะ นี่ถ้ายังไม่เข้าใจยังเห็นไม่ชัดเจนเวลาที่ใครเขาทำอะไร เราก็จะบอกว่า ça ne se voit pas ça ne se voit pas มีความหมายคล้ายกับ ce n'est pas évident ce n'est pas évident
Et évident, c'est évident.
Le prof de maths est amoureux de la prof d'anglais. C'est évident. Ça se voit.
Ça se voit?
Oui, ils partent toujours ensemble. Ils vont ensemble à la piscine. C'est évident. Gudule aussi est amoureuse du prof de maths. Elle est toute rouge quand elle le voit. Elle est amoureuse, c'est évident.
Et Gaëlle, elle est amoureuse de Gontran?
Peut-être, mais ce n'est pas évident.
Guillaume est amoureux de Giovanna, c'est évident.
Oui, c'est évident. Et Gérard?
Il est amoureux de Gisèle, c'est évident. Mais ça ne se voit pas.
เวลาที่เราได้ยินทั้ง élève กับ prof อธิบายกัน เป็นการย้ำให้เราเห็นว่าเอาคำศัพท์ต่างๆ หรือสำนวนที่ลูกศิษย์ไม่เข้าใจนั้น เราก็คงมีความคับข้องใจเหมือนกัน พอได้ฟังคำอธิบายก็คงจะชัดเจนขึ้น แต่ไงก็ตามมาพบด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ การอธิบายของครูนี้บอกว่า Le prof de maths est amoureux de la prof d'anglais. ครูคณิตศาสตร์นั้นรักครูภาษาอังกฤษ C'est évident, ça se voit. ก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ พอได้ยินคำว่า ça se voit ลูกศิษย์ก็ไม่เข้าใจคำนี้เลย เพราะว่าค่อนข้างเป็นศัพท์ใหม่ ที่เขาไม่ทราบว่ามีความหมายเหมือนกับ c'est évident ครูจึงอธิบายมาอีกว่า Ils partent toujours ensemble. เขาไปไหนๆด้วยกันเสมอ Ils vont ensemble à la piscine. ไปที่สระว่ายน้ำด้วยกัน C'est évident. มันเห็นได้ชัดเจนเลยนะ แล้วก็อธิบายต่อไปอีกว่า Gudule aussi est amoureuse du prof de maths. Gudule ก็เหมือนกันนะ เขาชอบครูคณิตศาสตร์ Elle est toute rouge quand elle le voit. เจ้าหล่อนหน้าแดงก่ำทีเดียวไม่เห็นเขา คือชอบครูนั้นเห็นได้ชัดเจนเลยทีเดียว Elle est amoureuse, c'est évident. ลูกศิษย์ถามว่าแล้วกาแอลล่ะ ชอบกงทองหรือเปล่า Et Gaëlle, elle est amoureuse de Gontran? ครูบอกว่าก็อาจจะใช่นะ Peut-être แต่มันเห็นไม่ได้ชัดเจน Mais ce n'est pas évident. ลูกศิษย์ตอนนี้เข้าใจการใช้ évident จึงแสดงภูมิแล้วค่ะบอกว่า Guillaume est amoureux de Giovanna, c'est évident. Guillaume น่ะชอบ Giovanna เห็นชัดเจนทีเดียวละครูเห็นด้วย แล้วก็เลยลองภูมิลูกศิษย์ถามถึงเจราร์ถามว่าเอเจราร์คราวนี้ลูกศิษย์แสดงถึงความเข้าใจอย่างเต็มที่เลยค่ะ Il est amoureux de Gisèle, c'est évident, mais ça ne se voit pas.
ที่เราพบมา Il est amoureux de Gisèle, c'est évident. เขารักจิเซลเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เห็นได้ชัดเจน เพราะว่าเป็นสามีภรรยากันเนี่ยนะค่อนข้างอาทร Mais ça ne se voit pas. แต่เขาไม่ได้แสดงให้เห็น มาถึงข้อความนี้คงจะทำให้ท่านผู้ฟังได้เห็นความแตกต่างเล็กน้อยระหว่าง c'est évident กับ ça se voit ถึงแม้ว่าสำนวนทั้งสองนี้จะแทนกันได้ แต่ความหมายมีอย่างนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเราใช้ c'est évident ว่าที่แน่นอนที่เห็นได้อย่างนั้น ดูท่าทางเป็นอย่างนั้น แล้วก็ในการที่แสดงออกให้เห็นยิ่งเป็นการย้ำไปอีก ça se voit ถือว่าเป็นรูปธรรม Gérard est amoureux de Gisèle, c'est évident, mais ça ne se voit pas. Gérard นั้นรัก Gisèle เรียกว่า c'est évident เป็นอื่นไปไม่ได้ แต่ดูไม่ออก เพราะว่าเขาไม่เคยแสดงออก ไม่เหมือนคู่ของครูคณิตศาสตร์กับครูภาษาอังกฤษ ไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ แสดงให้เห็นอย่างเด่นชัดเลย เราจึงสามารถใช้ว่า c'est évident แล้วก็ยัง ça ne se voit มองเห็นได้ด้วย เปรียบเทียบ Geneviève ที่ดูท่าทางสนใจกัสตง อันนี้ต้องใช้บอกว่า c'est évident แต่ว่ามองไม่ออกเพราะว่าเธอไม่เคยแสดงอะไรออกมา ça ne se voit pas ดังนั้นในตอนนี้คงจะใช้สำนวนใหม่นี้ได้นะคะ C'est évident, ça ne se voit นี่ถ้าหากว่าไม่เห็นอย่างเด่นชัด คือเพียงแต่ว่าแคลงใจสงสัย เราก็ใช้ว่า ce n'est pas évident หรือว่า ça ne se voit pas.
Et évident, c'est évident.
Le prof de maths est amoureux de la prof d'anglais. C'est évident. Ça se voit.
Ça se voit?
Oui, ils partent toujours ensemble. Ils vont ensemble à la piscine. C'est évident. Gudule aussi est amoureuse du prof de maths. Elle est toute rouge quand elle le voit. Elle est amoureuse, c'est évident.
Et Gaëlle, elle est amoureuse de Gontran?
Peut-être, mais ce n'est pas évident.
Guillaume est amoureux de Giovanna, c'est évident.
Oui, c'est évident. Et Gérard?
Il est amoureux de Gisèle, c'est évident. Mais ça ne se voit pas.
หวังว่าในตอนนี้เราคงจะใช้ ça se voit กับ c'est évident ได้เป็นนะคะ เพื่อฝึกทักษะการฟัง แล้วก็การพูดภาษาฝรั่งเศส ขอให้ท่านผู้ฟังพูดตามประโยคต่อไปนี้ค่ะ
Guillaume est amoureux de Giovanna,
ที่นี่
c'est évident.
สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ
Oui, c'est évident. Et Gérard?
Il est amoureux de Gisèle, c'est évident. Mais ça ne se voit pas.
ตอนนี้เราหันกลับไปที่ครอบครัวของจิแซนบ้าง วันหนึ่งเธอก็นั่งทำไรง่วนอยู่คนเดียว แต่สามคนพ่อลูกก็นั่งคุยกันเล่นกันอยู่ในห้องรับแขก หรือว่าห้องนั่งเล่นก็ตามนะคะ ก็มีเจรากิโยม แล้วก็กุดูน มีการปรึกษากัน หารือกันว่าจะทำยังไงใน l'anniversaire de Gisèle วันเกิดของจิเซล เรามาฟังบทสนทนาของสามคนพ่อลูกนี้ด้วยกันค่ะ
Gudule, Gérard et Guillaume.
Mes enfants, samedi, c'est l'anniversaire de votre mère et on va lui faire une surprise.
Elle n'aime pas les surprises.
Justement, et je vous demande de ne rien lui dire.
Alors, c'est quoi la surprise?
Une fête.
Il n'y aura que des vieux?
Mais non, tu peux demander à Gaël de venir.
Et il y aura de la musique?
Oui, Gaston viendra avec trois amis musiciens.
Tu as demandé à Gaston?
เชราเป็นผู้เริ่มต้นนะคะ โดยที่เรียกลูก Mes enfants แล้วก็บอกวันเสาร์นี้จะเป็นวันเกิดของแม่นะ Samedi, c'est l'anniversaire de votre mère. เราจะทำให้แม่แปลกใจกัน Et on va lui faire une surprise. คำว่า surprise คือ surprise ของภาษาอังกฤษ กูดูนั้นรู้จักแม่ดีก็บอกว่าแม่ไม่ชอบความแปลกใจนะ Elle n'aime pas les surprises. พ่อก็รับว่าใช่ แล้วก็บอกว่าลูกๆอย่าบอกแม่ล่ะ Je vous demande de ne rien lui dire. กิโยมเห็นด้วยกับพ่อ แล้วก็เลยถามว่า la surprise ที่พ่อหมายถึงจะทำให้เนี่ยคืออะไร Alors, c'est quoi la surprise? เห็นไหมคะเขาใช้ภาษาง่ายๆ C'est quoi? แล้วเราก็ตามมาด้วยคำนามที่เราต้องการจะถาม C'est quoi la surprise? พ่อก็บอกว่าก็จัดงานฉลองสิ Une fête. เราเคยพบคำนี้กันมาแล้วนะคะ งานฉลองงานรื่นเริงกูดูนั้นเป็นเด็กวัยรุ่น ถามว่า แล้วก็คงจะมีแต่คนแก่ๆใช่ไหมล่ะคะ Il n'y aura que des vieux. ในที่นี้ใช้ il y a เป็น futur ก็เป็น il y aura แล้วก็มีคำว่า ne que มีความหมายในภาษาอังกฤษว่า only มีคำอีกคำหนึ่งที่เราแทน ne que แล้วมีความหมายเดียวกันคือคำว่า seulement ดังนั้นประโยคที่เราพบมาว่า Il n'y aura que des vieux เราสามารถจะใช้ว่า Il y a seulement des vieux ใช้ได้เหมือนกันเลยนะคะ พ่อก็บอกว่าไม่ใช่จ้ะ ลูกก็ชวนกาเอลมาได้นี่นา Mais non, tu peux demander Gaël de venir. กุดุลถามอีกว่า แล้วมีดนตรีบ้างไหมล่ะคะ คือวัยรุ่นนี่จะชอบงานรื่นเริงอะไรก็ตามควรจะมีดนตรีด้วย Et il y aura de la musique? พ่อก็ตอบว่ามีสิ กัสตงจะมากับนักดนตรี3คน ลูกสาวประหลาดใจมากแต่ว่าทำไมพ่อถึงเชิญกัสตงมาล่ะคะ แสดงความประหลาดใจอย่างมากทีเดียว Tu as demandé à Gaston ในเอกสารประกอบกันรับฟังจะเห็นว่ามีเครื่องหมายคำถามสองคำถาม คือไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ พ่อเป็นอะไรไปถึงจะเชิญกัสตงมา ท่านผู้ฟังก็คงจะเข้าใจนะคะ เพราะว่าทุกคนทราบดีว่ากัสตงนั้นชอบจิเซล พ่อเองก็ทราบ และยังจะเชิญเข้ามาในงานอีกไม่หนำซ้ำก็ยังเชิญเขามาเล่นดนตรี การทำของเชราแม้แต่ลูกยังไม่เข้าใจ ก็เหมือนที่เราพบมาว่าเขานั้นรักภรรยา เรียกว่ารักแต่ไม่แสดงออก C'est évident mais ça ne se voit pas.
Mes enfants, samedi, c'est l'anniversaire de votre mère et on va lui faire une surprise.
Elle n'aime pas les surprises.
Justement, et je vous demande de ne rien lui dire.
Alors, c'est quoi la surprise?
Une fête.
Il n'y aura que des vieux?
Mais non, tu peux demander à Gaël de venir.
Et il y aura de la musique?
Oui, Gaston viendra avec trois amis musiciens.
Tu as demandé à Gaston?
ตอนนี้เรามาฟังเหตุผล แล้วก็การตระเตรียมของพ่อลูกด้วยกันค่ะ
Mais oui, Gisèle m'a dit que c'était un très bon musicien.
Mais il est amoureux de maman.
Et ce sera quoi comme musique?
Ça va être encore le genre valse, tango.
Mais non, vous verrez, et je crois que vous allez aimer ça.
Et les cadeaux?
Attention, je crois que c'est Gisèle.
เชราก็บอกว่าใช่พ่อเชิญกัสตงมานะ ก็จิแซนบอกว่าเขาเป็นนักดนตรีที่มีฝีมือเยี่ยมนี่นะ Gisèle m'a dit que c'était un très bon musicien. ลูกสาวจึงย้ำว่าก็เขารักแม่นะคะ Mais il est amoureux de maman. กิโยมเข้าข้างพ่อตัดบทว่าดนตรีนั้นเป็นพวกไหนเป็นประเภทไหน Et ce sera quoi comme musique? พ่อยังไม่ทันตอบกิโยมก็แซงว่าอ๋อหนูรู้ละคงเป็นประเภทวอลซ์พวกแทงโก้นะสิคือในความหมายว่าเป็นของคนแก่ๆทั้งนั้นนะคะ Ça va encore être le genre valse tango. คำว่า le genre แปลว่าประเภทชนิด พ่อบอกไม่ใช่หรอก mais non แล้วลูกจะได้เห็น vous verrez อันนี้เป็นสำนวนที่เราจะได้พบกันบ่อยนะคะ vous verrez หรือว่า tu verras เราจะได้เห็นกัน พ่อเชื่อว่าลูกๆจะต้องชอบ Et je crois que vous allez bien aimer ça. ลูกชายถามอีกว่าแล้วของขวัญล่ะครับ Et les cadeaux?
ยังไม่ทันตอบเรื่องนี้พ่อก็บอกว่าระวังหน่อยพ่อคิดว่าแม่มานะ คือได้ยินเสียงว่าเป็นจิแซนเข้ามา เดี๋ยวจะไม่เป็น la surprise อย่างที่คิดไว้จึงบอกว่า attention je crois que c'est Gisèle.
Mais oui, Gisèle m'a dit que c'était un très bon musicien.
Mais il est amoureux de maman.
Et ce sera quoi comme musique?
Ça va être encore le genre valse, tango.
Mais non, vous verrez. Et je crois que vous allez aimer ça.
Et les cadeaux?
Attention, je crois que c'est Gisèle.
ตอนนี้ชิแซนก็เข้ามาในห้องที่พ่อลูกคุยกันอยู่ โดยไม่ได้สงสัยอะไรเพราะเรื่องปกติที่สามคนพ่อลูกจะสนิทสนมและคุยกัน ก็เลยพูดกับสามีแล้วมาฟังด้วยกันนะคะน่ารักทีเดียว
Je peux te demander quelque chose?
Demande toujours.
Eh bien, samedi, j'aimerais aller au théâtre.
Je veux bien te faire plaisir pour tes 40 ans, mais nous n'irons pas au théâtre.
Pourquoi?
C'est une surprise.
จิแซนใช้สำนวนสุภาพกับสามี ฉันขออะไรหน่อยได้ไหมคะ Je peux te demander quelque chose. Je peux te demander quelque chose. เชราก็น่ารัก เห็นไหมคะนี่เรียกว่า évident คือเห็นได้ชัดเจนว่าเขามีความสุภาพ มีความเอาใจใส่ในภรรยา แต่ว่าไม่เคยพูดไม่เคยแสดงออกว่ารักภรรยา ถึงได้บอกว่า ça ne se voit pas ก็บอกว่าได้เสมอเลยจ้ะ Demande toujours. Demande toujours. ภรรยาก็บอกว่าวันเสาร์นี้ฉันอยากไปดูละคร Samedi j'aimerais aller au théâtre. นี่เป็นสำนวนสุภาพตามที่ได้อธิบายในตอนต้น ว่า verbe aimer แปลว่ารักแปลว่าชอบ ถ้าเราใช้สำนวนสุภาพเราใช้ conditionnel นะคะ J'aimerais aller au théâtre อยากจะไปดูละคร มีความหมายเหมือนกับ Je voudrais aller au théâtre. สามีก็ตอบว่า ผมอยากให้คุณมีความสุขในวันครบรอบ 40 ปี Je veux bien te faire plaisir pour les 40 ans. เราควรจะจำสำนวน faire plaisir à ได้นะคะทำความพอใจให้แก่ใครสักคนหนึ่ง แล้วก็บอกว่า แต่เราจะไม่ไปดูละครกันนะ Mais nous n'irons pas au théâtre. ภรรยาก็งงก็ไหนบอกว่า demande toujours ขอได้เสมอเลยพร้อมที่จะให้ แล้วทำไมบอกว่าเราจะไม่ไปดูละครกันล่ะก็ถาม pourquoi คำตอบก็คือ c'est une surprise.
Je peux te demander quelque chose?
Demande toujours.
Eh bien, samedi, j'aimerais aller au théâtre.
Je veux bien te faire plaisir pour tes 40 ans, mais nous n'irons pas au théâtre.
Pourquoi?
C'est une surprise.
ท่านผู้ฟังคะข้างล่างสุดที่ให้คำศัพท์เอาไว้นะคะ l'anniversaire ให้เป็นภาษาอังกฤษว่า birthday คือ วันครบรอบวันเกิด une fête งานฉลองงานรื่นเริงได้ให้ตัวอย่างว่า la fête de สงกรานต์นี่ของเราเองนะคะ คำสำคัญที่น่าจะจดจำเอาไว้คือ la fête nationale แปลว่าวันชาติ ตัวอย่างเช่นบอกว่า le 14 juillet c'est la fête nationale française วันที่ 14 กรกฎาคม เป็นวันชาติฝรั่งเศส ส่วนของเรานั้น c'est le 5 décembre le 5 décembre c'est la fête nationale thaïlandaise แล้วก็ถือว่าเป็น la fête des pères คือเป็นวันพ่อด้วยนะคะ แล้วก็ le genre ได้อธิบายให้ทราบแล้วแปลว่า ชนิดประเภท ได้ให้เอาไว้ที่จริงเคยพบกันมาแล้วเหมือนกันคือ un cadeau แปลว่าของขวัญ ในช่วงที่เราพบมานี้ตั้งแต่บทที่ พ่อลูกคุยกัน แล้วก็พร้อมทั้งที่จีแซนพูดกับสามี เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดถึงวันต่างๆของสัปดาห์ เราจะไม่มีคำนำหน้านามหมายถึง วันนั้นๆที่จะถึง ตัวอย่างเช่นบอกว่า Samedi j'aimerais aller au théâtre หมายถึงเสาร์นี้ นั้นถ้าเราจะถามเพื่อนบอกเสาร์นี้เธอจะทำอะไร Samedi qu'est-ce que tu fais Samedi qu'est-ce que tu fais แปลว่าเสาร์นี้ แต่ถ้าหากหมายถึงว่าทุกๆวันเสาร์นั้นเธอทำอะไร เราจะใช้ว่า le samedi Qu'est-ce que tu fais le samedi แปลว่าทุกๆวันเสาร์เธอทำอะไร เราก็บอกว่า je vais au cinéma je reste à la maison อาจจะไปดูหนังอยู่บ้าน ดังนั้นความแตกต่างนะคะว่า le samedi le dimanche le lundi เป็นการพูดถึงว่าทุกๆของวันนั้น แต่ถ้าหากว่าเราใช้ lundi mardi mercredi วันต่างๆทั้ง7เฉยๆ หมายถึงวันนั้นๆที่จะถึง นะคะ ขอย้ำ ถ้าบอกว่า samedi j'aimerais aller au théâtre วันเสาร์นี้ ฉันอยากจะไปดูละคร แต่ถ้าหากบอกว่า le samedi je vais au théâtre แปลว่าทุกๆวันเสาร์ฉันไปดูละคร นี่ขอข้อสังเกตนิดนึงนะคะ ในการที่เราบอกว่า je vais au cinéma ในความหมายว่าฉันไปที่โรงภาพยนตร์ ที่จริงก็คือไปดูหนัง เพราะฉะนั้นคราวนี้ที่เราพบเหมือนกัน je vais au théâtre แปลว่าไปดูละคร นี่เป็นความหมายอย่าแปลตรงตัวว่า j'aimerais aller au théâtre ฉันจะไปที่โรงละคร แต่หมายถึงว่าไปดูละคร นั่นก็เป็น สำนวนที่เวลาที่เราใช้นะคะ บางครั้งเราไม่สามารถที่จะแปลไปตามตัว ขอดูความหมาย นั้นในตอนนี้เราได้แล้วว่า c'est évident Ça se voit หรือว่า ce n'est pas évident ça ne se voit pas แล้วก็มาพบ สำนวนสุภาพนะคะ Je peux te demander quelque chose ถามขออะไรหน่อยได้ไหม แล้วก็ความน่ารักของเชราคือ demande toujours ถามมาได้เลย ขอมาได้เลย นั้นเธอก็บอกว่าวันเสาร์นี้อยากจะไปดูละคร สามีก็บอกว่า อย่าไปดีกว่าเราจะไม่ไปแต่ว่าจะมี une surprise เห็นไหมคะว่าในบทสนทนาที่เราพบมา จะทำให้ท่านผู้ฟังเข้าใจคำว่า c'est évident กับ ça se voit กับ ça ne se voit pas พฤติกรรมของเจราตอนนี้นะคะ c'est évident ว่าเขารักภรรยา mais ça ne se voit pas ไม่เคยแสดงออกเพราะอย่างน้อยสุดก็รู้ว่ากัสตงนั้นรักภรรยาแต่ไม่เคยแสดงท่าหึงหวง ถึงได้บอกว่า ça ne se voit pas ขอให้หาเวลาได้ศึกษา dialogue ที่เราพบมาในวันนี้ เพื่อทำให้เราได้รู้จักศัพท์สำนวนมากยิ่งขึ้นนะคะ Dites-moi tout สำหรับวันนี้เห็นต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน Au revoir, à bientôt.
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net.